ศักดิ์ชัยน้อยเลยครับโอ้โหอาวุธแรงครับฟังจากเสียงครับ
ครับ ที่นี่อาวุธล้วนๆครับ ไม่มีหน้าเสือไม่มีเกมการพนันครับมีแต่อาวุธมวยไทย ที่ลากมาแล้วลากมาแล้วเสียบครับ
แม่จะถอดหัวนี้ถอดไม่ทันครับฮวนกอนซาเลส
ตีแล้วต้องตีให้เจ็บนะครับสังเวียนนี้
แม่เอาละครับ
ตีเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะอ้าวอ้าว้อ้าวเอาเสียบอ้าว
โอ ยอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่
งอเป็นพระราม8ไปแล้วครับเกินร้อยครับจากนครศรีธรรมราชเดินเสียบเหมือนเดิม
จับอยู่ล็อกได้อันตรายจริงๆครับ บิดมาพลิก แม่พยายามจะหนีครับพยายามทำตัวให้เล็กที่สุดครับฮวนกอน้ซาเลสเอางอยแล้วครับ
โอ ยเจอเข่าไปเป็นหรือเปล่าครับ
งอยอีกแล้ว
เป็นอีกนับหนึ่งครับ
โอ้โหเอาละครับล็อกได้คีบได้อันตรายนะครับฮวนกอนซาเลส
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วแหลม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 
เจอเข่าอีกแล้ว
แม่ช่วงหลังไปอยู่กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์นี่แม่ดุเหลือเกินครับพี่เด่นครับตียังไง
นี่ครับล็อกให้อยู่ครับคีบให้อยู่แล้วก็อัดเข้าไปครับโอ้โห หายใจไม่ทันเลยครับฮวนกอนซาเลส แต่ละเข่านี่โหเรียกว่าเต็มๆเลยครับ นี่ครับวินาทีที่กรรมการสิทธิชัยอินเอียดโบกยุติการแข่งขัน
โอ้โหดูคีบครับ แล้วแกไปก้มเลยครับฮวนกอนซาเลสอย่างว่าครับ เจอเข่าแก้ไม่เป็นครับต้องรัดเอวครับแบบนี้ไปก้มอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับ
Muay Thai Super Champ